ตอนนี้กำลังยกลงแล้ว ต้องใช้พี่น้องร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งฝีพายจำนวนเยอะทีเดียวนะครับ จะได้ยก ลงอย่างง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยด้วย ลงแล้วมาแล้ว เรียบร้อย สุดยอดเลยท่านผู้ชมดูสิ การนำเรือลงก็แบบ พื้นที่เรียบด้วยแล้วก็ลงสะดวกด้วยนะครับ เรียบร้อย นี่แหละคือวิธีการนำเรือลงสนามใช้หามเอา นะครับ ไปก็จะนำสาลี่ไปเก็บที่นะครับ นี่คือบรรยากาศแต่ละสนามก็จะมีการนำเรือลงสนาม แล้วแต่บางสนามก็อาจจะขรุขระติดขัดบ้าง แต่บางสนามก็ลงอย่างเรียบร้อยปลอดภัยดีนะครับ ก็ จะแตกต่างกันไป พื้นที่บางสนาม จะไม่ค่อยสะดวกนักการลงก็ฉุกละหุก แต่ที่นี่เป็นสนามที่ ค่อนข้างจะลงง่ายหน่อยครับ ลงง่ายทีเดียวเลยแหละ การหามลงก็สะดวกนะครับ อันนี้เป็นเรือโลหะหรือเรือไม้ครับ เรือไม้เนาะ สุดยอดเลย อันนี้น่าทราบว่าน่าจะลงมาสี่ลำเนาะเวลาปล่อยใช่ไหม ปีปีนี้เขาปล่อยสี่ลำไหมครับ ปีปีที่แล้วเขาปล่อยทีละสองลำเนาะ โอเค ขอบคุณมากเลยสี่สิบฝีพายเนาะครับโอ้สี่สิบฝีพาย สวยงามมากนะมันเป็นเรือ เป็นเรือไม้นะครับ ความยาวสวยงามทีเดียว อ๋อ
มันคดีเขาในการ บริจาคในงานครั้งนี้ก็เชิญกองบริการ พร้อมด้วยคุณกนกวันจันทร์ค่ำเหมือนกันครับ
กบจะได้ความสวยงามนะครับ
เชิญนะครับ
มึงว่าน่ะสูกับมึงสิไปสูบน้ำกลนมึงก็เห็นหู มันตั้งนั่งนะบ่ได้บอกเลยสวน
ก็ต้อนรับ แล้วก็อดีตท่านผู้โดยการเจเด็ดสีน้อยนะครับอดีตไปวันมา
มึงฟ้าวขันนั่นเป็นหยัง เดี๋ยวมึงไปขันตัวนั้น
หลายอยู่ โดยเฉพาะท่านสจประภัยศรีกัจจา
ต้องยึดให้มันติดแน่นเวลาพายเวลาลงแรงก็จะได้ไม่
สจน้อยของพวกเรานะครับท่านก็
สั่นไม่หลุดนะท่านผู้ชมจะต้องล็อกสนิทติดกับตัวเรือนะครับ
มาดูแลอย่างเต็มที่นะครับ งบประมาณอย่างโมมี่ คุณภูมิได้ยินคือ ได้ยินเสียงคู่เลย คุณตัวคุณดวงครับ
เอาเรือเอาซอยแล้วเนี่ยผู้เรื่อง
คู่กันแต่ว่า
เอาเอาเท่าหันเอา
จะมาอยู่อีหลีปีสอง
ดูบรรยากาศตอนนี้คึกคักทีเดียวท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้บาง
ไพ่มา
ก็
ลำเขาจะลงไป
ครับท่านเศร้าแข่งเรืออยู่ครับ
ซ้อม
ตามที่เคย
ให้ชินกับสนามนะครับ
ตามที่เคยอยู่ตามที่เคยเห็นตามที่เคยเป็นกับพี่น้องอยู่นี่ ก็ก็เอามาช่วยกัน ให้งานแข่งขันเรือยาวประเพณีในปีนี้คึกคักสนุกสนาน ส่วนหนึ่งในการผลักดันให้การแข่งขันเรือยาวประเพณีในปีนี้
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับเก็บสาลี่นะครับ เรือจุดพักรอเรือแล้วก็นำเรือกลับ บรรยากาศรอบๆสนามนะครับก็จะมีพี่น้อง <coughs> ลองวอร์มสนามดูนะครับบางในช่วงระหว่าง รอพิธีเปิดนะครับ ปีนี้น้ำเยอะทีเดียวท่านผู้ชมน้ำ สนามเนี่ยค่อนข้างจะหลากมาเยอะทีเดียว ฝั่งนู้นก็จะเป็นบริเวณ กองอำนวยการนะครับแล้วก็สำหรับ กล่าวเปิดงานปิดงานแล้วก็บริเวณ
ครับขออนุญาตแจ้งไปยังคณะกรรมการฝ่ายประชาชนต้อนรับด้วยนะครับ
นักพากย์นักบรรยายนะครับอยู่ฝั่งนู้น
เนื่องจากว่าขณะนี้แขกผู้มีเกียรติก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ
สนามค่อนข้างจะกว้างนะครับ
ท่าน จิราพรสันฐานนะครับประธานคณะกรรมการในชุดนี้นะครับ นางสาวทัศนีสมบูรณ์นางลำเภาบุญจวงนางทองจันทร์แก่นคำนางกุศลินศรีน้อยนางสิริวรรณสหัสวาปี
ทางกองอำนวยการกำลังประกาศประชาสัมพันธ์
นางสาวนาดาวทองนวลนางบุษดีสุภาลี
รายนามแล้วก็คงจะใกล้พิธีเปิด นะครับอย่างเป็นทางการ
นางนาลินเอ็นดูนางสาว
อีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ชมบรรยากาศ
สุภาพรผานัทนางสาวณัฐนิดา
ประเพณีแข่งขันเรือแซนโดนตาของ
ธิดา
สนามกุดจงอางอำเภอโพนทรายนะตำบลศรีสว่างนะครับ
คำจันทร์ นางสาวอมรินทิพย์ล่านางสาวพิมสิริลำเภา
อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด อย่างคึกคักทีเดียวปีนี้รู้สึกว่า
นางเยาวภาการลำนางสาว
พี่น้องแต่เผอิญมันไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เสียดาย
พลแสนนางสาววาสนาคำสง
เขาจะจัดตรงกับ วันแรมของประจำปีของเขาเกี่ยวกับงานเซนโดนตา
นางสาวกัญญารัตน์ดวงสมัยนางสาวทอขวัญสุวรรณพันธ์
ก็จะอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีเหล่านี้
แล้วก็นายชานรงค์
ให้คงคู่อยู่
บุญเลิศรสนะครับก็
กับชุมชนตำบลศรีสว่างบ้านสว่างอำเภอโพนทราย
ด้วยนะครับ เป็นคนต้อนรับดูแลพี่น้องเรานะครับ
หน้าสนามกุดจงอางแห่งนี้ท่านผู้ชมจัดได้อย่างสวยงามทีเดียวและอลังการคึกคักดูแล้วก็น่ามาเที่ยวชม
คณะกรรมการปล่อยเรือนะครับนายกิติศักดิ์กันทอง
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีแข่งขันเรือยาวเรือไม้
นายสุริยาวรรณสุขนายณัฐชัยนวลอยู่นายธีรวัฒน์
นะครับ ประเภทเรือโลหะ มีไหมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเรือ
อ่องสานายสมคิด
เรือไม้นะมีอยู่แล้วนะครับ
บุตร ศิลาฤทธิ์นะครับ
ก็อีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ชมบรรยากาศ
กรรมการโชคชัยนายสุเทพพานทองนาย
อย่างคึกคัก แล้วก็สนุกสนานอย่างยิ่งทีเดียวอลังการมากปีนี้ดู
สวัสดิ์เชิงหอมนายสุพจน์ยมรัตน์
ดูสนามเขาก
สิบเอก็ดรกิต
สวยงามสะอาดสะอ้านน้ำสวยงามทีเดียว
เหลือกนอก นายชิดชัยผ่านประสินนายบำเหน็จสุโนภักดิ์และก็นายประทวนเสียไทยสงฆ์
จัดลู่ได้อย่างสวยมากเลยนะครับ ปีที่แล้วเขาจะปล่อยมาทีเดียวสี่ลำประเภทเรือท้องถิ่นแต่ปีนี้
นี่ก็เป็น คณะกรรมการจากหลายๆฝ่ายนะครับเรามารวมกัน ก่อนที่เราจะทำงานก็ฝากให้เป็นถ้าเป็นไปได้เราก็ปรึกษาหารือคุยกันก่อนนะครับในคณะกรรมการแต่ละฝ่าย
ข้อมูลยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวต้องรอติดตามชมใน ลำดับขั้นตอนต่อไปว่า จะปล่อยมารูปแบบไหนทีละสองลำหรือทีละสี่ลำนะครับก็
ฝ่ายการเงินและบัญชีนะครับนางดวงจันทร์สุทธิธรรม
จะได้ชมในลำดับต่อไปนะครับโอเค
ผู้ในการกองคลังนะครับ
ในช่วงระหว่างนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน
กองจิตเชิงหอมนางสาวขวัญใจหมื่นขัน
ติดตามรับชมในช่วงถัดไป
นางพรทิพย์สร้อยเสนา
นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
นางอนงนาถโนลงชัยนางสาว
สวัสดีครับ
เพชรลินต้นหนองสวง นางสาวธัญวีโยงลำนายเกียรติชัยรักคำนางสาวกัญญาคิดดีกนกวันแก่นคำครับ